ชุมชนบ้านวังไทรชาวบ้านส่วนใหญ่ทำสวนยางพารา แต่ในวันที่ราคาตกต่ำและชาวบ้านมีหนี้นอกระบบ จึงจำเป็นต้องมีการส่งเสริมด้านการออมเงิน ด้วยการจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการเรื่องทุนของชุมชน และการพัฒนาอาชีพ เช่นการสร้างโรงงานผลิตยางแท่ง เอส ที อาร์ ห้า แอล ที่จะทำให้ชาวบ้านจำหน่ายยางพาราได้ราคาที่สูงขึ้น โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ
จะส่งเสริมให้เริ่มตั้งแต่จะตั้งกลุ่มออมทรัพย์พัฒนาเรื่อยๆมาเป็นสถาบันการเงินให้คนในชุมชนได้มาร่วมกันออมทรัพย์และก็รวมทั้งมาร่วมกันขายผลผลิตเพื่อให้ทางชุมชนได้แปรรูปต่อไป
ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างรวดเร็วหนี้นอกระบบได้ลดไปภาคการเกษตรเนี่ยก็คือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับสมาชิก
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร